บ่อยากสิเว้าค่ะ มื้อนี้สูน สูน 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 สูนแฮง สูนให้เจ้าของ สูนให้เจ้าของแฮง อยากกิน แล้วก็อยากจ่อย อยากจ่อยนำเด้ บ่แม่นว่าอยากกินอย่างเดียว ตอนนี้น้ำหนักลงไปแล้ว 10 กิโล เฮ็ดจั่งใดวะติ ซื้อของดีมากิน บ่ปากว่าของอิหยัง มื้อนี้ อันนี้ ขนมนี่ มักแฮง แต่บ่มีปัญญากิน กินได้ชิ้นเดียว สูนให้เจ้าของ ว่ากูสิอยากจ่อยหรือกูสิอยากอ้วน สูนให้เจ้าของแฮง กูสิจ่อยหรือกูสิอ้วน งงกับเจ้าของ ข้างซ้ายบอกว่าจ่อย ข้างขวาบอกว่าอ้วน กินบ่ได้ ของเขาดีอีหลี ของเขาดีอีหลี